ดวงชะตาแต่ละราศีว่าราศีไหนมีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงโชคแล้วรุ่ง สวัสดีครับ คนอวดของสเปเชียล
ร่วมสนุกลุ้นรางวัลของขลังได้ที่ ไลน์ แอด โปรแปดแปด เอส
ตัวเลขคือสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน และอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กันนั่นก็คือเรื่องของโชคชะตาราศี และวันนี้นะครับผมอยู่ที่วัดมหาบุตร ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมบรรดาของอาจารย์หมอดูชื่อดังหลาย ๆ ท่านมารวมกันอยู่ที่นี่ และวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเรื่องราวของโชคชะตาราศีแต่ละราศีกันว่าจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วตามผมไปดูครับ ครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมยืนอยู่หน้าสำนักหมอดูนะครับไม่เสียเวลาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาทุกท่านเข้าไปดูดวงเช็คดวงกับผมเลยดีกว่าไปตามผมมาครับ อ่า สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอมาสัมภาษณ์อาจารย์นิดนึงแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาราศีและดวงต่างๆของแต่ละราศีครับผมอ่ะแต่ก่อนแต่ก่อนเริ่มต้นผมมีข้อสงสัยนิดนึงครับอาจารย์
ค่ะค่ะ ใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
ว่าทำไมสำนัก ของหมอดูเนี่ยที่วัดมหาบุตรแห่งนี้ทำไมถึงเยอะเยอะมากเลย
น่าจะเริ่มต้นมาจาก อ่าการดูดวงที่มีชื่อเสียงนะคะ
ครับผม
ก็จะมีมาเรื่อยๆเลยค่ะจนตอนนี้ก็คือมีเยอะมาก
คือคือของแต่ละอาจารย์แต่ละหลาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ๆหลายๆ ท่านหลาย ๆสำนักใช่ไหมครับก็คือว่า
ค่ะค่ะ ถูก
ถือว่ารวมเป็นรวมรวมศูนย์ศูนย์ใหญ่ของกทมคนในกรุงเทพเลยป่ะครับที่นี่
น่าจะใช่อ่ะ
คนเยอะไหมฮะอาจารย์
ก็
แต่ละวันแต่ละเดือน
ก็เยอะอยู่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้น้อยหน่อย
อ๋อ
ค่ะก็ตั้งแต่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็จะน้อยลงอะ
อ่าในเรื่องเหตุการณ์ของเชื้อโรคต่างๆนะครับเชื้ออะไรอ่ะไม่เสียเวลาดีกว่าครับอาจารย์ไหนๆมาแล้วเรื่องของโชคชะตาราศีภายในปีนี้
ถูกต้องค่ะหลายๆอย่าง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็จะเหลืออีกสองเดือน
ค่ะ
นะครับให้อาจารย์นัทช่วยดูนิดนึงว่า
ค่ะ
ราศีไหนที่มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ
โชคลาภใช่ไหมคะ
โชคอ่าเป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงแล้วกัน
ก็จะเป็นราศีสิงห์นะคะ ที่โดดเด่นนะคะในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาค่ะสองเดือนนี้ก่อนสิ้นปีนะคะโดดเด่นก็คือว่าจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ
กับการเสี่ยงดวงต่างๆหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จนไปถึงเรื่องของความรัก
โอ้
ก็คือก็เด่นเหมือนกันค่ะ
มีความรักด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าความรักก็จะเน้นไปที่รักซ้อนอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อก็
ใช่ค่ะต้องระวังรักซ้อนนิดนึง
อ่ะราศีที่รองลงมาครับอาจารย์การเสี่ยงโชคก่อนละกัน
การเสี่ยงโชคจะเป็นราศีกุม
ราศีกุมอันนี้เป็นยังไงครับ
อันนี้ก็ให้ระวัง อ่า คือ คือก็ ก็โชคดีอยู่ในระดับหนึ่งอะนะคะ อ่า ส่วนที่โชคดีกับส่วนที่ อ่า อย่างเช่นให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ
ในเรื่องของมีโชคมีมีโชคในเรื่องของ
ในเรื่องของมีโชคแต่ว่าจะเป็นทุกขลาภใช่ค่ะ
อันนี้คือผมยกตัวอย่างสมมุติถูกหวยนะ สมมุตินะ
ค่ะค่ะ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยประมาณนี้หรืออาจจะท่านจะอาจจะไปเจอเดินไปแล้วเจอเงินหรืออ่าอะไรประมาณนี้
อ่าฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะ
อาจจะมีเรื่องของเรื่องการเจ็บป่วยตามมาทีหลัง
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วงี้ผ่านไป และอันเนี้ยเอาไว้ดูอะไรครับอาจารย์ผมสอบถามนิดนึง
ก็ ดูทุกเรื่องอะค่ะ ที่อยากจะรู้
ผมดูได้ไหมเออผมขออาจารย์ไหนๆมาแล้วผมดูแล้วนะในชีวิตก็ไม่ไม่เคยลองดูเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับ
ได้ค่ะเอามือตัดได้ค่ะใช่ค่ะ เอามือซ้ายตัดนะคะ
เอามือซ้ายตัดใช่ไหมครับ
ค่ะโอเคค่ะ โอเค อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ตัดไปครึ่งหนึ่งนะคะ
นี่ครับอาจารย์
อันนี้จะให้ตั้งคำถามนะคะ
ครับ
อ่า อยากจะถามอะไรถามได้ค่ะ
อ๋อให้ผมตั้งคำถาม
ใช่ค่ะ อยากจะถามอะไรเรื่องส่วนตัวก็ได้ค่ะ
นั้นผมขอถามเรื่องนี้เลยละกัน ถือว่าใกล้ตัวผมที่สุดแล้วครับอาจารย์
ค่ะ
รายการของอ่ารายการของทีมงานเรานะครับ รายการคนอวดของ อยากจะทราบว่าจะเป็นยังไงต่อ จะไปในทิศทางไหนดีกว่า
โอเค
แบบนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ ให้ผมทำไงต่อครับ
หยิบมาห้าใบนะคะ
ใบนี้ใช่ไหมฮะเซตนี้นะครับผมเลือกใบนี้
ค่ะ
เอาวางตรงไหนครับ
โอเค วางตรงนี้ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
มือซ้ายใช่ไหมฮะ
มือซ้ายหมดเลยค่ะ
อ่า ครับ นี่นะครับ สี่นะครับ อันนี้ทีมงานก็คงลุ้นระทึกไปกับผมนะครับ จะให้ยังไงให้อาจารย์
คนอวดของขออวดผู้สนับสนุนใหม่ใจดี อยากดวงดีมีรางวัล แอดเลย ยูฟ่าลอตโต้ตอนนี้มีโชค ให้คุณลุ้นรางวัลกันทุกนาทีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่หันษาลอตเตอรี่พารวยลอตเตอรี่นำโชคลอตเตอรี่แวววับ จับยี่กี่ โดยเฉพาะลอตเตอรี่หันษาออกรางวัลทุกนาที ไม่เล่นไม่ได้แล้ว
หวยยี่กี่คือจะเปิดรับแทงทั้งหมด แปดสิบแปด รอบ แต่ละรอบจะห่างกัน สิบห้า นาที แล้วก็สามารถยิงเลขฟรีไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ แต่ที่เราต้องเดิมพันก็คือ สอง ตัว สาม ตัวว่าไปครับ ถ้าใครสนใจอยากเล่นก็เข้ามาเลยครับ
นั้นผมขอถามเรื่องนี้เลยละกัน รายการของอ่ารายการของทีมงานเรานะครับ รายการคนอวดของ อยากจะทราบว่าจะเป็นยังไงต่อ จะไปในทิศทางไหนดีกว่า
จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ
ครับ
อ่า มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปในทางที่ดีของ เอ่อ รายการนี้นะคะ
ครับผม
อืม แต่ต้องใช้เวลานิดนึงอะค่ะ
อ่า
ใช่ จากนับจากวันนี้ไปนะคะ
ฮะ
จะประสบความสำเร็จอ่าตัวนี้คือความสำเร็จนะคะไพ่แห่งความสำเร็จนะที่ขึ้นมานะ
ครับผม
อ่าตัวนี้ก็คือการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นภาพรวมที่อยู่ในประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ อันนี้ผมจะขอถามเป็นเรื่องเจาะจงในเรื่องของผมเลยดีกว่า
จ้ะ ค่ะ
ผมอยากรู้ว่า อ่า ตัวผมเนี่ย อันในเรื่องของการเสี่ยงดวงแล้วกัน
โอเคค่ะเดี๋ยวหยิบมาสามใบนะคะ
ผมขออนุญาตมา ขอสามใบนะครับ
ค่ะ
อ่ะ นะครับ อ่ะ นี่ครับ ใกล้ๆมือนะฮะ อันนี้นี่นี่ซ่อน อ้าว มันไม่ต้องซ่อน อ้าว มีสองใบ อ่ะนี่ครับ
โอเคค่ะก็คือค่อนข้างจะไม่ค่อยมีโชค <laughs> ค่อนข้างจะยากนิดนึงค่ะ
แม่นเป็นตาเห็นเลย
อ่าเฉียดไปเฉียดมาหรือไม่ก็แบบว่าค่อนข้างที่จะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องโชคนิดนึงนะดวง
ไม่ไม่ใช่เฉพาะสิ้นปีนี้ใช่ไหมฮะ
ก็จริงๆตัวนี้มันอยู่ภายในสามเดือนนี้
อ่าก็คืออยู่ภายใน
ถ้าเป็นดูไพ่ใช่ค่ะเหตุการณ์ภายในสามเดือน
อ๋อ คือส่วนใหญ่คนที่ดูกันนี่จะอยู่ในระยะเวลาสามเดือน
สามเดือนใช่ค่ะ
สมมุติว่าถ้ามีคนมาดูแล้วถ้าเกิดเจอในเหตุการณ์กรณีเดียวอย่างผมเนี่ย มีทางแก้ไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ให้ไปทำบุญเพราะว่าไพ่ตัวนี้ของเราอ่ะเขาเรียกว่าให้ทำทานเพื่อการเสริมดวง
อ๋อ
ทำทานก็คืออ่าไปทำทานที่เกี่ยวกับบ้านพักคนชราเด็กยากไร้
ครับผม
แล้วก็อ่าบุญลงศพนะคะ
อ่าฮะครับ
อ่าซึ่งการให้ทานซึ่งจะช่วยให้ตัวเรามีโชคมีลาภได้ค่ะ
อ๋อ ก็คือเหมือนเป็นการเสริมดวงเสริมดวงตรงนี้เราไป
เสริมดวงใช่ค่ะวิธีเสริมดวงค่ะใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยคนที่มาดูเนี่ยเขาจะดูเรื่องอะไรครับอาจารย์
ก็ส่วนใหญ่การงานการเงินความรัก
การงาน
อะไรพวกเนี้ย
การเงินความรักมีเรื่องอะไรที่แปลกสุดไหมครับ
ถูกค่ะ
ที่แบบไม่ใช่ ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ความรัก
ความตายค่ะ
ดูความ ถ้าผมดูความตายไปแล้วผมหยิบได้มาแล้ว
ความตายก็คือ ความตายก็คือเอ่ออายุจะสั้นไหมคะอะไรประมาณนี้ค่ะก็
ผมจะหดหู่ อืมให้ผมดูได้ไหม
ได้ค่ะ
นะเผื่อถ้าเราไอ้นั่นเราแบบมีเผื่อมีวิธีแก้นะท่านผู้ชม
อืม งั้นเดี๋ยวหยิบตัวนี้มาสามใบนะคะ
ไอ้นี้เหรอฮะ
ค่ะ
อืม
มือซ้ายนะคะ
เอาขึ้นมามือซ้ายนะ มันก็จะลุ้นระทึกนะท่านผู้ชม ถ้าคนที่ดูประมาณนี้ อ่ะ อ่ะ โอเคครับ
ก็อายุยืนยืนอยู่นะคะอายุยืน
โอ้โห อ่ะ ผมอย่างน้อยผมดวงการเสี่ยงโชคผมไม่มีแต่อายุอาจารย์บอกอายุยืนก็โอเคฮะ
อายุยืนค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะตัวนี้โอเคนะ
มีเรื่องอะไรที่อาจารย์แบบแนะนำไหม
ที่ต้องระวังใช่ไหมคะ
ที่อ่าเรื่องอะไรใช่ใช่ครับ ที่อาจารย์มีมีมีอะไรที่แนะนำให้ให้ดูเพิ่มเพิ่มไหมครับ
อันนี้ก็คือ ในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะคะ
อืม
ว่าจะมีอุปสรรคอะไรที่ต้องระวังไหม
ครับผมอ่ะ
อ่าโอเคค่ะสามใบนี้นะคะ
ข้างในเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอุปสรรค
ผมตัวนี้แล้วกันครับ
ซึ่งก็เหมือนที่พี่บอกไปตะกี้นะคะว่าสามใบนี้อุปสรรคจะน้อยลงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
อื
ใช่จะน้อยลงจะค่อนข้างประสบความสำเร็จที่ดี
ม อันนี้เป็นส่วนตัวหรือทีมงานครับอาจารย์
ของทีมงานนะคะ
อันนี้คือทีมงานใช่ไหมครับ
ใช่เป็นของทีมงานเป็นภาพรวมของทุกคนนะคะ
โอ้ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ มาไขความรู้เกี่ยวกับเรื่องของที่มาของการตั้งสำนัก หมอดูที่วัดมหาบุตรแห่งนี้นะครับ ท่านใดสนใจที่จะมาดูก็มาได้เลยที่วัดมหาบุตรนะครับ
ค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับอาจารย์
ก็ตรงนี้เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า
ครับผม
ถึง หนึ่งทุ่มอะค่ะ
ถึงหนึ่งทุ่มนะครับอ่ะใครอยากจะมาลองดูดวงต่างๆ
ใช่ค่ะ
ไม่สบายใจอะไรก็มาตรงนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นัทมากนะครับที่มาให้อ่ะเกี่ยวกับความรู้แล้วก็มาเช็คดวงชะตากันนะครับขอบพระคุณอาจารย์นัทมากครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือรายการคนอวดของสเปเชียลกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนมาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับรายการของเราด้วย และพบกันใหม่กับช่วงคนอวดของสเปเชียล
ถ้าคุณคือคนที่ชื่นชอบ และหลงไหลในเรื่องโชคชะตา ดวง หรือศาสตร์เกี่ยวกับไพ่ทาโร่ เรายืนหนึ่ง พบกันเร็วๆนี้ในเพจ คนอวดของ เพจคนอวดของขออวดผู้สนับสนุนใหม่ใจดี อยากดวงดีมีรางวัล แอดเลย